สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 30 เมษายน 2567 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้รับชมนี้นะคะ คือการจอเด่นแต่ละรอบนะคะ พี่น้องนั่นก็คือสูตรแลนแต่ละรอบเนาะพี่น้องมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อนะคะ ทุกท่านคะมักก็ตามได้ค่ะ พี่น้องบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจให้นะคะ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิป เพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ทุกท่านสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนทีนี้เรามาดูนะคะ มาดูวันที่ 29 นะคะ ทุกคนเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ ทุกคนวันที่ 29 นะคะ ใจทำนิเคอิ VIP ให้เนาะพี่น้องใจจะทำนิเคอิ VIP ให้นะคะ ถ้าวันไหนใจว่างเนาะพี่น้องเนาะแต่จีน VIP ใจทำไม่ไหวนะคะ ทุกคนคะบืนบ่ไหวพี่น้อง เด่นรอบเช้านะคะ วันที่ 29 ใจให้ 7 และ 6 รอบเช้ามา 1 6 7 ล่าง 65 นะคะ ทุกคนมาทั้ง 7 และ 6 นะคะ 6 มา 2 เด้งนะคะ แต่ว่าคู่ 65 ใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้อง จับแต่ 64 นะคะ ทุกคน 67เนาะพี่น้อง 65 ไม่ได้จับนะคะ เข้าคู่ 67 76 นะคะ รอบบ่ายใจให้ 0 และ 9 นะคะ ทุกคนมา 502 ล่าง 30 นะคะ ทุกคน 0 มา 2 เด้งค่ะ ทุกคนเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน 0220 แล้วก็เข้าคู่ 3003 นะคะ พี่น้องมักคู่ใดอย่าลืมไปกับทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อทีนี้เรามาลุ้นต่อวันที่ 30 นะคะ วันที่ 30 ถ้าชอบก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ ถ้าบ่มักกับผ่านได้คือเก่าพี่น้อง มาดูค่ะทุกท่านวันที่ 30 นะคะ ใจคำนวณตัวเด่นได้อยู่ที่ 4 และ 3 มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 49 48 41 46 47 45 3 ค่ะ 34 39 38 33 35 37ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่9และ8มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ94 93 90 92 95 97 8นะคะ89 84 83 88 82 80นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ4 3 9 8 4 9 4 8 3 4 3 9 3 8 9กับ8รอบบ่าย94 93 8ค่ะ89 84 83นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อทีนี้นะคะมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ FC ดูเผื่อชอบนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันนะคะประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33นะคะทุกคนสำหรับเลข3และเลข8นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะทุกคนแต่ว่าวันอังคารดวงใจไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะทุกคนอย่าตามเยอะนะคะพี่น้องมาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่4และ3เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น43 48ค่ะทุกคนติดคู่ตัวเด่น2คู่นะคะทั้ง34 43แล้วก็38แล้วก็เข้าเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะ3ค่ะ43 48พี่น้องจะจับผิดนะคะทุกคนใจรัดขั้นตอนนะคะทุกคน43 48นะคะติดคู่ตัวเด่น48 8 4 3ค่ะ33 38ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะรอบบ่ายจะให้9และ8นะคะมาเลขเด่นประจำวันนะคะ93 98 8ค่ะ83 88นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะพี่น้องมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับหุ้นนะคะแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP นะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุขๆมันๆสุขสุขคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ